ช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 10 กุมภา
อร่อยมากใส่มากอร่อยน้อยใส่น้อยเนี่ยโพสอีกแล้วโพสในกลุ่มอีกแล้ว
นะครับ ผมก็จะ มีคณะแพทย์มาลงตรวจร่างกายตรวจทุกอย่าง
ในกลุ่มอีกแล้ว
จะเอาเสียงไหมจะพากให้
ตรวจชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีรถเอ็กซ
<laughs>
โพสในกลุ่มอีกแล้ว
เรย์มาพร้อมท่านติดบัตรประชาชนไปไม่จำเป็นต้องเป็นภูมิลำเนาที่กรุงเทพ มีบัตรประชาชน
เอาผักยาวหน่อยเด้อ
เดี๋ยวผมจะประสานงานให้กับคณะแพทย์
ปีหนึ่งได้กินหนหนึ่งนะบอกปีหนึ่งได้กินหนหนึ่ง
นะครับ
เออ
ทำเป็นล้อเล่น
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
สถานที่ก็คือหมู่บ้านพระปิ่นสี่ถ้ารู้จัก
1 ปีจะมีครั้งหนึ่งที่
เข้าไปสุดเลยอยู่ขวามือ
ปีจะมีครั้ง
เจ๊แขจะมาเปิดร้าน
นะครับ เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรแล้วผมก็จะบอกท่านประธานเนี่ยนะครับ
หน่อยทำดิวเวอรี่แล้วอีกหน่อยทำดิวเวอรี่
ใกล้ๆท่านสะดวกเรายินดีต้อนรับนะครับ
แต่ก่อนก็เปิดร้านอยู่โรงแรมดัง
เออ
ก็กราบขอบพระคุณวันนี้ในฐานะท่าน
ตอนนี้รู้สึกเบื่อ
แถวสีลมด้วยโรงแรมแถวสีลมด้วย
เฉลิมด้วย ท่านวันอยู่
เออ
ตอนนี้รู้สึกเบื่อ
บำรุงท่านอยู่ต่างประเทศ
เออ
นะครับก็ฝากให้ผมมาสวัสดีพี่น้องทุกท่านของหมู่บ้านเพชรสยาม2และพี่น้องใกล้เคียงขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับครับผมขอบพระคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใส่มะกอกนะคะมะกอกค่ะมะกอก
ใส่มะกอกน้ำ
ตำมะกอก
อันนี้มีดก็ไม่คมค่ะ
นี่ใส่กุ้งเต้นนะแจ๋วเลยนะ
อืม
ผ้ากุ้ง
โอ้มีด
โอ้มีดไหม
นี่ไงเอานี่ไหม
มีด
โอ้โห
โคกกับโคกไม่มันขีดบ่ได้อีก
ใส่มะเขือ
มันไม่ใช่หิน
เหมือนเจ้าของอะเจ้าของคนนี้เจ้าของไม่คมเนี่ยของ
เออ
สมพรเขาไม่คม
ไม่ได้โฆษณานะคะ
ปิดไว้ครับปิดไว้
อร่อยครับ
ปลาร้าค่ะ
ปิดไว้
แม่เหรียญ
ปลาร้า
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย
มากแซ่บมาก มันไม่มีสูตรนะคะ มันเป็นสูตรตายตัว
แล้วแต่คนชอบแต่คนชอบ
จริงๆต้องเป็นต่อมนะเนี่ยต้องปลาร้าเป็นต่อม
มีเอาไหมเป็นตัวเลยนะ
ไม่เอา ไม่เอา
อันนู้นตำไทยเหรอ
ตำไทยค่ะพี่หมวยเอาไหม
ตำไทยเนี่ย
ตำไทยไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดอย่าเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดโอ้ยเผ็ด
ได้ใส่เป็นกำเลย
ใส่2 เม็ดบอ
เผ็ดน้อย
ไม่หาสาวๆยังสาวๆไม่เตือนนี่สาวๆไม่เตือนมาตำอ่ะ
เออเรายังไม่ตื่นเนาะ
สาวๆมาตำ
ทีนี้สาวไม่เปิดร้านค่ะ สาวไปฉีดวิตามินมา
อืม
พี่ขุนมันไม่เผ็ดนะคะ
เผ็ดเผ็ดนั่นน่ะกำลังได้กำลังดีเลย
ชิม
ชิม
ชิมเลยครับคนต่ำ
โอ้
อ่า
พอเลยปะ
แม่ค้าบอกอร่อยก็ต้องอร่อยอยู่นะ
ครับ
แล้ว อะไรนะ
มันเค็ม
กินก็ได้ไม่กินก็กินนะ อะไรนะตำแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็อย่าแดก
<laughs> ทั้งนี้ตำเหล้าอ่ะไอ้ยตำไทยอ่ะ
เออไทยตำไทยนะตำลาว แหมสี
อันนี้มันรู้สึกว่า จะเค็มไปนิดนึงนะคะ
ปลาร้าไงเค็มปลาร้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาขนมจีนไหมเอาขนมจีนไหม
เดี๋ยวไปล้างน้ำก็ได้ เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วกินใหม่
<laughs> ขนมจีนไหมพี่ขุน
ได้ดูแล้วรสชาติแหม
มี เดี๋ยวพอถ่ายตรงนี้เสร็จก็ไปถ่ายถังขยะหน้าบ้านพี่
หลักฐาน
หลักฐานหมดจริงหรือไม่หมด
เอาไหม
อะไร
จริง
เอาไหม
จีน
แบ่งข้างๆหน่อยใส่ข้างๆหน่อยใช่ได้ได้ได้นั่นอันนึงจับหนึ่งบอลนั่นนั่นนะถ่ายรูปถ่ายรูปนี่เดี๋ยวถ่ายส่ง เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านส่ง
แซ่บเพราะอันนี้นะคะ ผงวิเศษ
เจอนะต้องตำไว้เยอะๆนะ
โอ้
ครับ
ทุกคนกินปลาร้ากันเยอะ
เมืองแม่ค้านะครับแม่ค้างานว่าจะตื่นนะนี่
ก็ เรา
แม่ค่ะ
ชาวบ้าน
หรือว่าบ่ทัน
หัวอยู่
สยามก็ให้ความร่วม
นอน
ข้างในนอน
มือเป็นอย่างดีนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้นะครับ ปีนี้นะครับ รถรับส่งพระเนี่ยได้ความอนุเคราะห์
ลูกชายจบโทหรือยังคะพี่
ฮะ
จาก
ลูกชายจบโทยัง
บ้านเลขที่
จบแล้ว
ว้าว
หลายปีแล้ว
110 ซอย 1
ตำไทย
ส่งพระให้
ใกล้
ก็ต้อง
นะครับ
มีหลานหรือยัง
มีกุ้ง
ปกติเรา
ยัง
เวลาเรานิมนต์พระมาทำบุญก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรับส่งพระนะครับแต่ปีนี้
แต่มีแฟนแล้วแต่ยังไม่มี แล้วลูกสาวอ่ะ
ชาวบ้านเราให้ความอนุเคราะห์ต้องขอ
ขึ้นม .6 ปีนี้ค่ะ
โอกาสนี้นะครับแล้วก็ขออนุโมทนา
ม .6 เหรอ อายุเยอะไหมคะเข้ามหาลัยแล้ว
ครับแล้วยังไงพอเสร็จที่ครั้งพิธีสงฆ์
เอาเยอะไหมคะ
จิ๊กจะเข้ามหาลัยค่ะ
ก็ ทานข้าวด้วยกัน
เอาเยอะไหมคะ
นะครับ
ไม่เยอะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าทำหลายจานเผื่อคนอื่นก็ได้
คือเขาอ่ะต้องเข้ามหาลัยแล้วแต่เขาช้าไปปีหนึ่งค่ะ กลับมาเรียนใหม่
ทำไมอ่ะ เกรดมันไม่ดีเหรอ
ไอ้ ถ้าเกรดไม่ดีมาเรียนอัสสัม
อ้าวจานเนี่ย
เรียนอาสาม
อ้าว
ใช่
อ๋อ
อัสสัมธน
จานนะครับ
ห้องกิฟต์อัสสัมธนโน่นจันทร์อยู่นู่น เอาตำแตงไหม
ฮะมาท่านอยากกินครับ
แตงไหม
ให้พระสันก่อน
โอ้ย โอเค นั่นแม่อยากกินน้ำเย็นน้ำเย็นดอก
ลูกผู้ใด อ๋อ
เอาใส่แก้วมานะเอาใส่เอาขวด
ชิมไหม
ซิมเลยครับคนต่ำนะ อ้าวเมื่อกี้ลืมใส่เหรอ
ไปแล้ว
อ๋อ
ครับผม นี่ก็เป็น ทางด้านของป๋าเหลิมนะฮะ
เอามาเอาคลิปไหม เอา
วันบำรุง ปีฉบับนี้
เร็วเร็วกำลังส่งเนี่ย
เดือนครับ12 เดือนเต็มดูให้ดีนะอันไหน11 เดือนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งมัน 12 เดือน
เอาปลาร้าไหมลูก
นะครับแล้วรบกวน
ลูกชายปลาร้าไหม คนตำปูร้า
พี่น้องประชาชนชาวบ้านเรา
อืม
หลังจากพระท่านฉันเสร็จ
หิวส้มตำ
เรา จะร่วม
ว้าว
เอาเปล่า
กันนะครับอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งไปไหน
สั่งได้นะ ฮะ
ปลาร้าใช่ไหม
เพราะ
เอาจานมาใส่
เผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
ว่าที่โต๊ะนี้เต็มหมดเลย
ได้
และอาหารท่านทำมาแล้วก็มี
บ้านเราใครได้กินเผ็ด เอาขนมจีนไหม
ผมก็จะ
เอาจานที่บ้าน
ท่านก็จะชิมของ
เอามาใส่จีนด้วย
เพราะอาหารที่มันอร่อยรวมอยู่ใน
ตามไทย
หนึ่งปี ไม่รู้กี่ชนิดนะครับรบกวนนะอย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะ
จีน ถามน้อง
เอาตำอะไร
ทานอาหารร่วมกันก่อนนะครับ
ตำปูปลาร้า
นิดเดียวนิดเดียวใช้เวลาแค่นิดเดียว
เขาบอกเอาอะไรบัตรประชาชนอะไร เราต้อง
ทำอะไร